ขอนอบน้อมถวายความเคารพต่อพระเถระ พระมหาเถระ พระสังฆาธิการ ครูบาอาจ๋ารย์ เปื้อนสหธรรมิกทุกรูปทุกองค์ด้วยความเคารพ เจริญสุขเจริญธรรมศรัทธาญาติโยม พุทธศาสนิกชน คนดี คนงามตังหลาย วันนี้อาตมาภาพพระมหาสมชาติ ชาตปัญโญ ปาศรัทธาญาติโยมมาแอ่วตี้อุทยานพระสุนทรมุนีเนาะ ก็เป๋นโครงการต๋ามป้ายตี้เขียนไว้นี่เนาะ ก็โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ลานธรรมพระเจ้าห้าพระองค์ ปลูกต้นพระเจ้าห้าพระองค์ 199 ต้น ณ สถานธรรมอุทยานพระสุนทรมุนี จังหวัดลำปางของเราในวันที่ 24 กรกฎาคม 2564 โดยมีหลวงปู่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระราชธรรมลังการ ธรรมาลังการ เจ้าที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 6 อดีตเจ้าคณะจังหวัดลำปาง หลวงปู่ผู้มีเมตตาสร้างสถานธรรมแห่งนี้ เพื่อให้ลูกให้หลานเนาะ พุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้ใช้เป็นที่สถานที่ปฏิบัติธรรม ใช้ในกิจกรรมของการงานต่างๆ ของโรงเรียนวิสุทธิวิทยากร แล้วก็เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาลัยสงฆ์จังหวัดลำปาง ที่ผ่านมาก็มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง มีการปลูกต้นไม้หลายๆ อย่าง ส่วนใหญ่จะเป็นไม้ดอก อย่างที่เราเห็นอยู่ข้างหลังอาตมานี่เป็นไม้ดอก เป็นไม้ประเภทไม้ดอก ซึ่งไม้ประเภทนี้เนี่ย เวลาสูงขึ้นมาโตขึ้นมาก็กิ่งก้านสาขาก็แตกกระจายไป ไม่เป็นทรงที่สูงขึ้นไป ชะลูดขึ้นไปเนาะ ซึ่งก็เป็นปัญหาส่วนหนึ่งเหมือนกัน ตอนนี้ก็กำลังปรับปรุงเพื่อจะปลูก สร้างลานธรรมพระเจ้าห้าพระองค์ โดยการปลูกต้นไม้พระเจ้าห้าพระองค์ ซึ่งสถานที่ปลูกจะอยู่ด้านหลังอาตมาตรงนี้ จะเป็นลานโล่งๆ อยู่ ตอนนี้ก็กำลังปรับสถานที่แล้วก็ขุดดิน ขุดหลุมปลูก ซึ่งได้น้องๆ ลูกหลาน นักเรียนจากโรงเรียนวิสุทธิวิทยากร ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะ ท่านพระอาจารย์พระมหาประทิน ท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน แล้วก็เป็นเจ้าอาวาสวัดดอกพร้าวลำปาง ท่านก็พาลูกศิษย์ นักเรียนเนาะมาช่วยขุดหลุม ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนในการเตรียมหลุมเสร็จเรียบร้อยละ ซึ่งวันนี้วันที่ 19 เนาะ ใช่ไหม วันที่ 19 ก็ได้เตรียมงาน 18 ได้เตรียมงานไปหลายส่วนแล้ว นี่ก็เป็นงานอีกส่วนหนึ่งที่อาตมามาได้เตรียมไว้ก็คือเป็นป้าย รหัสของต้นไม้ เราจะปลูก 1,000 ต้นในสถานธรรมแห่งนี้ ในพรรษานี้จะปลูก 1,000 ต้น แต่วันที่ 24 เนี่ยจะปลูก 199 ต้น เป็นก้าวแรกของการปลูกพระเจ้าห้าพระองค์ ซึ่งจะมีรหัส 001 นี่พระเดชพระคุณหลวงปู่พระราชธรรมาลังการ เป็นต้นแรก <laughs> ซึ่งจะปลูกให้หลวงปู่ปลูกเองเลยเนาะ แล้วก็ท่านพระครูสันติพนารักษ์ ท่านพระครู วินิตวรการ ท่านพระอาจารย์ ท่านพระครู ท่านอาจารย์สมชายแดนเนาะ ท่านอาจารย์ชายแดน หรือท่านพระครู วิสุทธ ท่านพระครูวิสุทธิศีลคุณนะ ท่าน พระอาจารย์ชายแดน ศีลสุทโธ เจ้าอาวาสวัดสามัคคีบุญญาราม ท่านก็จะมาปลูกด้วย จากนั้นก็จะเป็นญาติโยมนะ ญาติโยม คุณแม่ อันนี้คือญาติโยมจากคลื่นสีขาวที่เชียงใหม่ คุณหมออินทร์ เชื้อกันทา คุณแม่จงดี คุณแม่จงดี เชื้อกันทา อันนี้ก็ ครอบครัวเป็นผู้นำบุญครอบครัวคลื่นสีขาวที่เชียงใหม่ แล้วก็คณะศรัทธาญาติโยมจากเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่านเนาะ ก็เป็นเจ้าภาพปลูกด้วยกัน ซึ่งตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้ว การปลูกในครั้งนี้เราต้องการให้เป็นลานธรรม และที่สำคัญก็คือจะถวาย ไว้ในพระพุทธศาสนา ถวายเป็นสถานปฏิบัติธรรม เพื่อให้ลูกหลานหรือว่า ผู้ที่จะอยู่ต่อไปในอนาคตข้างหน้า พระภิกษุสงฆ์ ที่เดินทางมาจาก ทุกสานุทิศเนาะ ได้มาพักที่อุทยานธรรมพระสุนทรมุนี ก็จะได้มาปฏิบัติธรรม ใช้สถานแห่งนี้ในกิจกรรมสำคัญทางศาสนา ก็ขอเจริญพรเรียนเชิญญาติโยม ที่อยู่ใกล้ๆเนาะ ที่อยู่ใกล้ๆ อยากจะมาเที่ยวชมดูการปลูกในวันที่ 24 จะปลูกในช่วงตอนบ่าย ตอนเช้านี้จะเป็นพิธีทางศาสนาวันเข้าพรรษา วันอาสาฬหบูชา ช่วงบ่ายเวลาประมาณ 14 นาฬิกา 14 นาฬิกาก็จะเริ่มปลูกเนาะ ก็จะเริ่มปลูก ก็ฉะนั้นก็ สนับสนุนโดยโรงเรียนวิสุทธิวิทยากรกับ กลุ่มของญาติธรรมคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชา ในทีมงานของท่านพระอาจารย์ ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรม ผู้อำนวยการคลื่นสีขาวเนาะ สถานีวิทยุคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชา จังหวัดเชียงใหม่ ก็เจริญพรญาติโยม ขอบคุณอนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านทุกคนที่เป็นเจ้าภาพ ต้นไม้พระเจ้าห้าพระองค์ ตลอดถึงได้เป็นเจ้าภาพในส่วนของ สนับสนุนในเรื่องของดินปลูก ในเรื่องอุปกรณ์ที่จะ ทำระบบน้ำเข้าไปลานธรรมพระเจ้าห้าพระองค์ เพื่อจะไปรดน้ำ ให้น้ำกับต้นไม้พระเจ้าห้าพระองค์ ก็ขอเจริญพรกับญาติโยมทุกๆท่านทุกๆคนเนาะ ที่ให้การสนับสนุน ในกิจกรรมสำคัญในครั้งนี้ บุญกุศลที่เราร่วมกันทำในครั้งนี้ ก็จะเป็นบุญกุศลที่ เจริญ ทำให้ทุกๆ คนเจริญรุ่งเรืองไปในอนาคตข้างหน้า จิตใจก็จะได้มีความร่มเย็น เราได้กตัญญูต่อสิ่งแวดล้อม ก็คือต้นไม้ที่ให้คุณกับเรา ให้อากาศออกซิเจนกับเรา ให้เราได้มีความสุข ฉะนั้นทุกคนได้ทำบุญครั้งนี้ก็จะมีความสุข ความเจริญเนาะ มีความสงบแห่งจิต ความสงบแห่งใจ เกิดขึ้นกับทุกท่านทุกคนตลอดปีตลอดไป อายุ วัณโณ สุขัง พลัง เจริญสุข เจริญธรรมจ้ะ